หลวงพ่อเจ้าคะทุกวันนี้ชาวบ้านเจอปัญหาภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่แล้วก็เจอพิษโควิดเข้าไปอีกทำให้พวกเราทำงานกันไม่ได้เลยงานนี่ถูกงดหมดเลยแม้กระทั่งโยมซึ่งทำโรงหล่อพระก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้ค่ะเพราะว่า
น่าจะยัง
ทางวัดขาดกิจกรรม หลวงพ่อช่วย
แต่น่าจะน่าจะยังดีกว่าพวกโรงแรมการท่องเที่ยวโต๊ะจีนอะไรต่างๆตอนนี้หมดโดยเฉพาะที่น่าสงสารที่สุดแท็กซี่
อืม
แท็กซี่เนี่ยนะเขาต้องเสียค่าเช่าค่าน้ำมันแล้วก็ไม่ได้เลยครอบครัวเขาก็เลยอดอยากยากจนเอาละเราต้องมีคาถาบริกรรมสู้พวกนี้ไว้อย่างหนึ่งว่าวิกฤตกับปกติวิกฤตมักจะเป็นของชั่วครู่ชั่วยาม
ค่ะ
แต่เวลาปกติเนี่ยมันจะยาวนานมากกว่าวิกฤตถ้าเราไปบอกว่าน่ากลัวจะแย่อีกนานน่ากลัวจะลำบากทั้งชาติน่ากลัวจะแย่ทั้งปี หรือจะบอกแหมบางคนไปทำนายภาวะเศรษฐกิจห้าปีจะฟื้นถ้าเราไปคิดอย่างนั้นเนี่ยมันผิดหลักธรรมในความคิดถ้าคิดบวกมันต้องคิดว่าของพวกนี้มันของชั่วครู่ชั่วยามอะไรก็ตามดูความรักความชอบมันก็เป็นของชั่วครู่ชั่วยามความเกลียดความชังดูที่ทางการเมืองนี่นะก็เกลียดกันเหลือเกินแต่แล้วทำไมเขาประคองทำงานกันได้ล่ะเขาเล่นการเมืองแบบเล่นหนังเล่นละครคือจูบตบตบจูบทำท่าจะแตกแยกจะทะเลาะกันแต่เดี๋ยวก็ประคองแขนกันนั้นเรื่องการประคองงานประคองอาชีพเนี่ยมันต้องประคองใจให้ได้ก่อนถ้าใจเราเริ่มรู้ว่าเอาสินะมันก็แค่ของชั่วครู่ชั่วยามถ้ามันเป็นไปนิรันดรตลอดกาล
ค่ะ
อันนี้น่ะแน่นอนละเป็นอันว่าหมดโอกาส แต่เชื่อเถอะตามโลกความเป็นจริงมันไม่เที่ยงมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเดี๋ยวก็เกิดใหม่เดี๋ยวก็มาใหม่ โรคโควิดก็ไม่ใช่อาจจะตัวสุดท้ายมันอาจจะมีตัวใหม่ๆมาอีกแต่แล้วสักพักหนึ่งมันก็ตั้งแต่กาฬโรคโรคเอดส์ไอวาต่างๆมันก็ไปแล้วแล้วก็มาใหม่แล้วก็ไปแล้วเพราะฉะนั้นขอให้เราอยู่แบบตั้งท่ารับให้ดีปรับจิตปรับใจปรับดูว่างานตัวไหนมันรุ่งงานตัวไหนมันร่วง